พวง ดอกไม้เบ่งบานสลอน ฝูงพมรผู้เพิ่งสอนใส ดอกพิกุลของเปิ้นต้นไทร ลมพัดไม้ มาสู่บ้านตู ผู้แน่สัตว์เขาสอดส่องหู ว่าสีชมพูสู่ความเก้าเนิน เก้ามันตายปลายมันเซิงลำกิ่งเนิงตายโคนตัวยแนวดอกพิกุลจะคือดอกแก้วไปเป็นหอ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่ว่าจะมาขอลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ทราบว่า จะว่าอย่างไร ถามลูกสาว ตกลงไหม
เจ้านางกิ่งมัน
ยินดีจะเป๋นเจ้าสาวเจ้า
บ่ บ่ไหวคอนเตือนเตียงมันแต่เรา ตามกำลมปันปัดออกเขา มีแต่เก้าไว้วันคอนเฟือนกิ่งมันแต่ บ่แส สะเลือนบ่เหมือนลมเจยลำเพยก็จะนั้น ใจคำยิ้มนี่นิ่มเตี้ยงมันบ่เป็นของเปิ้น คนใด ยังเป็นกระจักแว่นแก้วเงาใส
คน Chiang Mai สมัยโบราณนะครับใครมาขอลูกสาวเขามายกลูกสาวให้อย่างเดียวคน Chiang Mai สมัยโบราณต้องมอบมีดดาบให้หนึ่งอันพร้อมกับตัวลูกสาวไปแต่ให้ไปกับเจ้าบ่าวถามว่าเอาไปทำไมคนโบราณบอกว่าฉันปกป้องคุ้มครองลูกฉันมาตั้งแต่เล็กจนโตเป็นสาวลูกฉันไม่มีภยันอันตรายใดๆเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะรับไปปกป้องคุ้มครองต่อคุณได้โปรดเอาอาวุธนี้ไปด้วยถ้ามันมีเหตุเพศภัยอะไรเกิดขึ้นใช้อาวุธนี้ป้องกันลูกฉันลูกฉันจะได้ปลอดภัยครับที่ให้ไปเพราะความเป็นห่วงลูกสาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำพิธีปัดเคราะห์เราเรียกขวัญตามประเพณีของคนเมือง Chiang Mai กันนะครับ
มาตีขวัญแข้งมาตีขวัญขาขวัญพระคาถาตีไฟสากลับน้อง กะขวัญหน้าขวัญปากมาเดียวก็ได้มาพร้อมขวัญของน้องมาจมดอกนักหนามีตึงบานใบมีตึงดอกกุหลาบมีตึงดอกลักเปิ่นเกี่ยมไว้แล้วนางนาเจ้าแม่นาขวัญหน้าขวัญตาขวัญดังขวัญปาก นามีติงจุงปีมันมีติงจุงปากมีตีนาจ้ามันก็หอมขนาดก็ขอควันเจ้ากะติดังได้สาบจะคอยยกมือกราบรับเอาควันเหียก่อน กานายควรเจ้าสาวเจ้าเบ่าไปอยู่ไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลคือได้มาเสียก่อน แต่จะมัดมือบางซ้ายควรเจ้าจะมามัดมือบางขวาขอควรเจ้าจะอยู่แขกผู้มีเกียรติบัดได้บังเอิญบัดเดี๋ยวจะขอเชิญมามัดเอาน้อง
ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวทีละสองท่านเลย
ตัว น้องนี้บ่ลาไหลลง การตกลงก็ยังบ่แล้วจึงเกินตัวพี่มาห้อยแก้วเพราะ ให้หูกำฟูกำจา จึงเจอน้อยพี่มา ปรึกษา จะว่าใดจาตัวน้องก็ให้หู การที่มาฟู จะเอาเป็นชู้ก็ว่าเอาเป็น เมียหรือจัก ลบล้างลืมลายนายเสียบ่เอาเป็นเมียหรือจักทิ้งเสียแล้ว หรือเอาเป็น เมียนางจ้างแก้วอยู่เป็นคู่ข้าง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องกินของมงคลทั้ง9ที่บรรจุไว้ในถ้วยแบบนี้ถามว่าในของมงคลทั้ง9นี้มีอะไรบ้างก็มีทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนถ้วยฟูที่เรารู้จักและเรารู้ความหมายกันที่มากไปกว่านั้นมีอะไรขนมชั้นถามให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกินขนมชั้นไปทำไมก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนชั้นขึ้นไปที่สูงๆครับจากนั้นเสร็จต้องกินอะไรอีกต้องกินข้าวต้มมัดครับถามว่ากินข้าวต้มมัดไปทำไมก็จะได้มัดจิตมัดใจกันได้ข้าวต้มมัดทำจากข้าวเหนียวก็จะได้เหนียวแน่นและหนักแน่นครับจากนั้นเสร็จแล้วก็ต้องกินลูกชิดครับหลังจากกินลูกชิดแล้วก็ต้องกินผลไม้มงคลหนึ่งอย่างถามว่าผลไม้มงคลหนึ่งอย่างนี้คืออะไรสับปะรดครับเพื่อชีวิตทางหน้าจะทำอะไรไม่เป็นสับปะรดวันนี้ให้กินสับปะรดไปซะก่อนนะครับนี่สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับที่จริงแล้วเป็นกุศโลบายของคนโบราณครับบ้านเฮาฮ้องว่าเถาะไว้ก่อนครับนะครับ
จะขอฮักเดียวใจเดียวข้าเจ้านี้ หลอนว่าน้องจุ หรือซับกะลีก็ฮือฟ้าพาหัวปอผัวตายลูก
ตอนนี้เทวดากำลังอวยพรให้คุณอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขอย่างสายฝนที่กำลังตกล้งมาตอนนี้นะครับ
แม่ยิ่งบ่ใจว่าบ่ได ลูกบ่ใจ ที่จุก็แต่แต่ กิน ก็ยังพึ่งแกเสลียมยำใส่แง่บะเขือแกยำใส่เป้าคนตีน้อยใจยากฮักแต่ ข้าเจ้าก็ยินดีจิม แต่ เนื้อ